เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน เห็ดรวม ยังพอมีอยู่ครับช่วง แต่ว่าเห็ดมันจะเริ่มเบิดฤดูกาลแล้วนะครับ มันจะเป็นวายๆจักหน่อยแล้วนะ แต่ว่าตลาดนี่เพิ่นยังมีอึ่งเด้อครับนะ อึ่งเผา อึ่งไข่ แม่เห็ดถุงเท่าใดเนาะครับ
อันนั้น150อันนี้100อันนี้400 จ้ะนี่ไข่ทุกตัว
อ๋อ นี่เป็นกิโล 1 กิโลนะครับเนาะ
นั่นเครื่องโลจ้ะ
คัดไข่ล้วนเด้อครับตัวนี้ ไข่ล้วนจะอยู่ที่โลละ400ครับอึ่งช่วงนี้ ตัวนี้150มี100 ด้วย
อัน 150นะไข่กับบ่ไข่ผสมกัน
อ๋อ เป็นตัวร่วมเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนคร มาหาเลาะเบิงของป่าอาหารตามฤดูกาลคือเก่าครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศนำกัน ช่วงบ่ายๆเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าย 3เดี๋ยวเลาะเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้มีสินค้าอิหยังแหน่โอ้ย แมงจิโปมจิโลครับ สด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 
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียว
จ้าร้อยเดียว
ตัวนี้ตัวอ่อนมันบ่แม่เนี่ย
ตัวอ่อนอันนี้ตัวแก่
นี่ดิแม่จานจักบาทเท่านั้น
ตัวอ่อนตัว
200
200เด้อครับเด้อเฮ็ด
แก่แมงแข้งคอ
บ่มีแล้วมันเบิดเท่านั้นแหละ
นี่ลอยนะ ช่วงนี้มันไหวบ่แม่เฮ็ดคือบ่ค่อยหลายครับ
มันเบิดแล้ว
แล้วว่ามัน
มันต้องชุดสอง
เบิดแล้ว
รออีกสักครู่
ชุดแรกมันคือ
อ๋อ มันหมดชุดแรกแล้ว
แก้ว
ร้อยเดียวไม่แค่
ร้อยเดียวร้อยเดียวครับ บรรยากาศตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ ช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดจังเริ่มเข้ามา นี่จานละ200 บาท
แข้งก็ร้อยบ่ครับ
จ้าร้อย
โอ้ยผุนเฮ็ดนะแม่แล้วพุ่นป๊าดเฮ็ดไข่มาดอกงามแต่ทั้งนี้จานใหญ่ๆ200ดอกงามๆครับ โอ้บรรยากาศกำลังคึกคักช่วงบ่ายๆจักหน่อยครับพี่น้องครับบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละช่วงนี้เฮ็ดก็สิบ่ค่อยหลายคือช่วงนั้นเด้อครับเห็ดป่ามันจะเริ่มว่ายเริ่มไปนี่แล้วนะ เริ่มบ่ค่อยมีเห็ด เอ้ายังมีอึ่งอยู่ป๊าดอึ่งเผาจ้ะนี่ ยังมีอึ่งอยู่ เอาบ่ เอาไว้เวลาสิซื้อสแกน
หอยหอม
อึ่งไข่อึ่งบ่ไข่แล้วนี่
แห้งน้ำ
ของสดของแห้ง
อึ่งเผาบ่เพิ่นว่านี่
อึ่งเผาครับ
แม่อึ่งโลเท่าไหร่ล่ะครับ300เลยครับอึ่งเผา
ช่วงนี้มันเป็นช่วง
อึ่งเผาอึ่งเผามันฮ้องเลยนะ โอ้ห่าวขนาดอึ่งเผา
ช่วงนี้ฤดูกาลอึ่งก็สิบ่ปานใดครับว่าสิมาเบิ่งเห็ด อึ่งโลละ300
แม่งเมา
แมงแคง โอ้หลายเด้อครับแมงแคงทางนี้เป็นแมงแคงคอไหม ตัวนั่งตัวอ่อนมัน เป็นแมงทอดก็มีครับที่เพิ่นทอดแล้วก็มีนะจริง จีโปมจีโล จักจั่นแมงแคงข้าวสาร อาหารการกินทาง จังหวัดสกลนครก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งว่ามีหยัง แบบของป่าอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
ยังไม่ได้ขายแค่ขาย
เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่นะเห็ดเพาะ บรรยากาศช่วงนี้ครับกำลังคึกคัก ช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องครับของป่าอาหารตามฤดูกาลเพิ่นจะมาหลายในจักหน่อยหั้นนะ
เห็ดแม่งอึ่งบ่แม่เห็ดอิหยังก็เห็ดละโงกเห็ด
แม่นบ่
มันรอเวลาอยู่ได้ค่ะมันหักกระแดด
ช่วงมันหันนี่หลายบ่ครับ
หลายค่ะช่วง
ตอนนี้มันเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ป้า
ขิงบ่แม่เนี่ย
จ้าขิงป้าเฮาค่ะลูกอันนั้นกระชาย
เดี๋ยวมันสิออกอีกบ่บาด ปกติมันยาวไป
ขิงกระส่ายเป็นของป่าขิงป่า
มันยังทันได้ออกมันรอเวลา
ไม่หยังนี่
ดอกขิงครับ
นี่บ่ต้นขิง
กินกับแกงหน่อไม้เด้ จ้า
กระส่ายกระส่าย
โอ้อันนี้ดอกอันนี้ต้นกระชายอันนี้ขิงป่า
เอ้ย ตัวนั้นกระส่ายตัวนี้ขิง ขิงป่ากระชายครับทั้งนี้เห็ดป่าช่วงนี้คือ
ค่ะมีกับของป่าเฮาเราออกอยู่
บ่ค่อยมีแล้วเด้อ
มีแต่ของป่าเลยครับ
เห็ดเพาะ
มีแต่ของป่า
แต่บ่ของบ้านเฮานี่นะ
เห็ดเพาะช่วงนี้อยู่ที่โลละ200 บาทประมาณนี้เนาะครับเนาะ
240 ด้วยค่ะ
โอ้ 240
เออให้แม่นึ่งมาให้ก็50ลด40นึ่งสุกล่ะหั่นน่ะค่ะ
ครับ เห็ดเพาะ
มีอ่อนมีแก่แหน่มันก็เดือนกว่าละเฮ็ดท้อ2
ช่วงนี้
เดือน
มันออกนานแล้วเนาะแม่เนาะ
นานแล้วมันก็มีแก่แหน่ได้ลูก
เห็ดป่าอย่างอื่นก็เริ่มไหวเบิดละ
มันยังบ่ออกมันรอมันแดดอยู่ได้จ้ะ
ช่วงมาช่วงนั้นหลายหลายเนาะครับเนาะ
ยังบ่ไหวค่ะ ยังบ่พอ
ยังบ่ถึงเวลาอีก
อ๋อมันยังอีก
ออกพรรษา
ได้
โอ้
หน้าเฮ็ดนะ
กองละจักบาท
โอ้ต้องช่วงผลเนาะครับ
100ค่ะลูก
ษา
ตัวหนึ่งมันก็มีเป็นโลโลขีดหนึ่งอ่ะ240
ครับ อ๋อ ช่วงออกเลยติแม่ช่วงออกพรรษาเลย
อันนี้ก็โลขีดหนึ่ง
ยังอีกสักระยะหนึ่งครับ
เยอะค่ะ ค่ะยังสิออกหลายงวดนี้ได้ลูก
ที่นี่
รอเวลาอยู่นะคะ
ครับ เห็ดป่ายังรอเวลาอยู่ ช่วงออกพรรษาครับเพิ่นว่ามันจะออกหลาย
ฤดูมันก็ไม่ออก
ครับ
แต่ว่าเป็นหนัง
จิโปมจิหล่อทางนี้แม่แล้วว่า อีกสักพักครับเห็ดป่าจังจะเข้าฤดูกาลที่ว่าเต็มโตเลยเนาะแม่เนี่ย
จ้าฮอดออกพรรษา
ออกเงาไปเลยที่นี่ครับออกฮอด ออกพรรษาเลย
เห็ดบินมาจากขามน้ำขามทะเลมาจากประเทศไหน นี่
ทางนี้ก็จะประมาณนี้ครับพวกแม่งก็หลายหลาย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในน้ำกันครับ ช่วงนี้ฤดูกาลเห็ดก็จะเป็นที่ว่าบางๆในจักหน่อยนะครับงวดแรกเห็ดจะออกไปหลายแล้ว เดี๋ยวเลาะเบิ่งครับพี่ครับ จิโปมจิรอเนื้อแดดเดียว ไปทอด
นี่ก็ยังไม่ลืมเจ้าอยู่จ้า
เดือนที่แล้วครับผมมาอุ้ยหลายแห่งเลยท่านเนี่ย แบบเห็ดป่านะครับเห็ดป่าแบบหลายเลย ไปไหนนี่ มากับแม่บ้านมากับทีมงานครับเดี๋ยวขอไปซอยนั่นบ่ ทางนี้อึ่งคือยังหลายอยู่ครับนะ อึ่งไข่อึ่งไข่ เป็นอึ่งเผาเด้อครับอึ่งเผาอึ่งปากขวด มีอึ่งมีเห็ด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานเห็ดรวม ยังพอมีอยู่ครับช่วงแต่ว่าเห็ดมัน จะเริ่มเบิดฤดูกาลแล้วนะครับมันจะเป็นไวๆจักหน่อยแล้วนะ แต่ว่าตลาดนี้เพิ่นยังมีอึ่งเด้อครับนะ อึ่งเผาอึ่งไข่ แม่เฮ็ดถุงเท่าใดเนาะครับ
อันนั้น150อันนี้100อันนี้400 จ้ะมีไข่ทุกตัว
อ๋อ นี่เป็นกิโล1 กิโลนะครับเนาะ
อันนั้นครึ่งโลจ้ะ
คัดไข่ล้วนนะครับตัวนี้ ไข่ล้วนจะอยู่ที่โลละ400ครับอึ่งช่วงนี้ ตัวนี้150มี100 ด้วย
อัน 150นะไข่กับบ่ไข่ผสมกัน
อ๋อเป็นตัวร่วมเนาะครับ เป็นอึ่งรวม
หน่อไม้เรา
เนี่ยผม แต่ว่าผักอันนี้ผมเห็นหลายๆนี่แม่นเพิ่นเอิ้นผักหยังบุ
รู้จักเด้อนี่นะ นั่นเด้นะแม่เราผักอีหยังนะแม่นี่
ผักกรอบแอบ
ผักออบแอบเราว่ะ
ออบแอบ
ไม่เปรี้ยวพอดี
เอาไปเฮ็ดใดกินแม่
ผักออบ
ใส่แกงเห็ด
อ๋อ
มันส้ม
ยังที่จานเท่าใดนี่
อันนั้น200
แทนผักติ้วได้
ครับเด้ออันนี้เห็ดรวม
ผักออบแอบเพิ่นว่า
เห็ดรวมเรา
จานละ 200ครับทางนั้น
ผักออบแอบใส่แกงเห็ดเราว่ะมันสิออกเปรี้ยวๆคือผักติ้วน่ะบ่ครับ
นี่แหละนี่ มันรสชาติเปรี้ยวๆเพิ่นเนาะเอาไปใส่กับแกงเห็ดผึ้ง
สมกอผักติ้วอีกเรา เรียกผักติ้ว มีใบต้มมูนใส่ต้มอึ่ง
โหยอดส้มโมงหั่นบ่ มันเป็นแบบ
แม่นบ่แม่นมันใบสมม่วงบ่ แม่นใบสมม่วง
พร้อมเครื่องแกงเลยเด้อครับทางนี้มีเห็ดมีผักออบแอบผักติ้วใบส้มโมง เครื่องต้มยำ
เอาไม่จักบาทแม่นี่ต้มแล้ว
ออกรสเปรี้ยว โอ้บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้
พูดเขาไม่ไล่เนาะอู้ได้กับตาบุญ
หน่อไม้ไร่
มาแต่ป่ามาแต่ดอน
เจ้าอย่าเพิ่งหนีได้หน่อไม้ไร่
ดอนทางไหนเนาะนี่เนาะ ผู้ผ่านหรือบ่นี่
แถวป่าภูพานล่ะครับเป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ป่าหน่อไม้ภูเขาท่าน
ผักติ้ว เฮ็ดเพิง เพิงเขาบ่แม่ เพิงเขาแกง
มากับเบาต้นกล้ากับ ไอ้เก่งเคยอุบลครับ
อึ่งขายโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แม่ ไข่400
ใหญ่ๆเนี่ย นี่นะ
อู้ ยอีหยังล่ะนี่
นี่นะ
อู้ยตัวนี้หน่อไม้อีหยังนั่นนี่
ใหญ่โกดตัวนี้ ต้นใหม่ใหญ่
โพดโพหน่อไม้
หม้อเดียวเต็มหม้อ
ไอ้เก่งเคยอุบลครับสัญญาบ่าวอีสานใต้
ครับผม
สวัสดีครับ
หม้อเดียวเต็มหม้อ
มาวันนี้คือจัง
มาแม่น <laughs> มาแม่นมาหาเสียงเว้ย
เบอร์ใดนี่
จะเห็นหยังบ่เนี่ย
เบอร์นี่
กบหน้าบ่นี่ โอ้ยกบนะ
โอ้โห
แม่บ้านผมไปใส่วะ
เราหลงไปทางไหนล่ะบุ้งคุณเบิ่งแม่กบ
กบหน้าบ่ครับเนี่ย เขาคั่วแล้วจานเท่าใดครับ
ปลาคอนี่เลยครับ
ปลาคอตัวจะบาทแล้ว
แม่ใครอย่างดี
กบหน้าไข่เต็มท้อง
120
เอ้ย ปลาช่อน120นี่ผักอันนี้แม่บ้านนั่งมัน
ผักอันเอียงเกาะ
ผักกะยา
ผักกาดงา
ผักกะยา
ผักกาดงากำละ10 บาท
10 บาท10 บาทครับมันมีหนามด้วยพี่น้องนะ มีหนามปักมือได้นำ โอ้ย ช่วงนี้ เห็ดบ่ค่อยมีครับช่วงนี้ครับจะเป็นอาหารตามฤดูกาลอย่างอื่นมันพวก หน่อไม้ไปซะละ เห็นเจมดว่าไปทางไหนล่ะบุ หาย เจมดหาย เอาเดี๋ยวผมพา เลาะชมบรรยากาศครับ ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ศูนย์รวมครับศูนย์รวมการค้าอาหารป่าอาหารตามฤดูกาล มีทั้งของบ้านของป่านะครับหลากหลายรวมๆกันอยู่ใน ตลาดเดียวครับ ตลาดใหญ่ ตัวนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับช่วงนั้นผมมาเห็ดหลายหลายเด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้เห็ดบ่มีไหม เห็ดเริ่มหมดแล้ว
เอาเรื่อง
หวายสดภูพาน
อันไหนมันดีกว่ากันระหว่างปอกกับบ่ทันปอก
ปอกแล้วครับมันแข็งโหลดมันอ่อมได้เลย
บ่ต้องปอกส่งได้หลายเด้อแต่ว่าปอกออกแล้วก็สิซ้ำกัน
เพิ่นปอกให้แล้วเพิ่นก็จะประมาณนี้ล่ะ ซื้อไปออม แม่บ้านผมจะไปใส่บ่ถุงเงินถุงเงินหาย หวายสดๆครับเพิ่นปอกให้
อันนี้ที่เด้อครับจานหนึ่ง 50 บาทนะครับเด้อ โอ้หมวดผักหวานผักหวานจานนี่เด้อ50นะครับเด้อแต่ว่า
มันเหี่ยวนะ
เดี๋ยวปอกแล้ว
ปอกแล้วหั่นล่ะมันจังสะดวกคันเดินทาง
เอาอย่างอีกอย่างเอาไปออมบ่ กินเป็นบ่
บ่
เออไปลองเบิ่ง
แม่เฒ่าเราตั้งนะว่าเอาไหวมาเนี่ยผมลืมถามว่าเราสิเอาปอกหรือบ่ปอกนะ
ตัวนี้มันสะดวกกว่ากัน
ถ้าเราอยากปอกเองอะนะ
ผมอยากโชว์ฝีมือแหน่จักหน่อย
เราว่าซื้อแตะไหวมาเนี่ยแต่ของผมลืมถามว่าเอาปอกหรือบ่ปอก มันปอกมันงามเลยเพราะว่ามันยากแน่เนาะ
แต่มันก็ ไปใส่ฝีมือเอง เพิ่นก็เบิ่งจำนวนมันเองก็จะประมาณเดียวกันนะผมว่า
ถ้าว่าเอาไปถ้าว่าเรา บ่ทันแกงง่ายนะ มันก็สิแต่ว่าอันปอกแล้วนี่คันเราเอาไว้จัก2-3มื้อมันสิเป็นหยังบ่ครับ ถ้าก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันจะสะดวกกว่ากัน
อันนี้คันหายามจากแกงเขาก็จัง
ช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยหลายครับท่านี้จะเป็นไข่มดแดง ไข่มดแดงแม่งจิโปมจิรอ ของกินตามฤดูกาลครับช่วงนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หน้าเห็ดก็เห็ดหลายหลายเด้อครับตลาดนี้ หน้านี้พวกเห็ดนี่จะบ่ค่อยหลายแล้ว
100เนาะครับ
หวายสดภูพาน100นะครับ100 บาทท่านปอกให้แล้วเรียบร้อยพร้อมแกงพร้อมอม เป็นหวายเป็นเห็ดขอนเป็น เขาเอิ้นหยังบุยอดผักหวานป่าครับ มาจากภูพานเลย ช่วงก่อนนะครับแถวนี้จะมีแต่เห็ดเห็ดเพาะเห็ดละโงกเห็ดปวก ช่วงนี้จะเป็นเห็ดเพาะแล้ว140 บาท ประมาณนี้ครับเห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง
ตัวใหญ่130 บาท
ป๊าดปูเป็นคือเฮ็ดดีแท้ เป็นหีบเป็นหีบเลย แบบบ่กระดุกกระดิกเลยไม่เท่าไหร่เนาะครับปูเพิ่นเนี่ย
ไม้ละ
50 บาท แต่ว่าเพิ่นหนีบเพิ่นบ่ต้องใส่ถุงนะครับเพิ่นหนีบล็อกไว้เลย เฮ็ดดีเนาะแม่เนาะแบบบ่ติงเลยเด้ อีกอย่างมันอยู่
แล่นหนี
<laughs>
ออกก็บ่ได้
50 บาทออกบ่ได้ติงได้อยู่แต่ว่าแล่นบ่ได้
ติงได้
เป็นวิธีการแบบรักษาบ่ให้มันนะครับดีกว่าเราไปใส่ถุงไว้ เนื้อแดดเดียวฝั่งนี้โอ้ช่วงนี้จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ทุเรียน ช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยมีครับทางนี้เลาะมาหลายตลาดก็จะบ่ค่อยมีเห็ดนะ แต่ว่าไข่มดแดงงามๆเด้อทางนี้ ไข่มดแดงแมงแคงแมงแคงคอ จานเท่าใดเนาะแม่ค้า จานละ100เด้อครับ เห็ดช่วงนี้บ่ค่อยมีแล้วเนาะครับเนาะ เห็ดเริ่มไหวเริ่มเบิดฤดูกาลแล้วครับต้องรอรอบต่อไป ช่วงนี้ก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลอย่างอื่นนะครับมันจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันนะ เป็นพวกเห็ดนี่จะบ่ค่อยมีแล้วครับช่วงนี้
แค่แบบ บ่
ตลาดสดเทศบาลตำบลสกลนครครับ จังหวัดสกลนคร มากับทีมงานครับเลาะชมบรรยากาศนำกันครับเลาะไปเรื่อยๆ เลาะเก็บบรรยากาศช่วงนี้ แต่ก่อนนะครับแถวนี้จะเป็น เห็ดทั้งเบิดเลยนะครับตลาดเพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องพูนผมจะแพนกล้องให้เบิ่งมา พุ่นละพุ่น เข้าไปข้างในเลยนะครับ ใหญ่เพิ่นขายหลายอย่างอยู่ข้างในจะเป็นพวกพืชผักทางการเกษตรหรือว่าจะเป็น พวกของสดครับเป็นไก่เป็นหมูเป็นเนื้ออหย่างซี้นะ พุ่นละเพิ่นจะอยู่ข้างในพุ่น หนูนาหนูนา หนูนาไก่บ้านครับท่านนี้ติดราคาชัดเจน เริ่มต้นอยู่ที่180 บาทครับเป็นหนูนาที่เป็นคั่วให้แล้วนะ
ลดได้นะคะ
หนูนาไก่บ้าน ต่อรองราคาไม่ค่าใดได้ครับท่านนี้
ลดได้นะคะ
ลดได้ลดได้ครับ เป็นผักสดๆเป็นถั่วเป็นผักสดๆ บรรยากาศช่วงนี้จะประมาณนี้ครับอาหารป่าตามฤดูกาลเนาะก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะครับโอ้ยทางในผมเป็นขายไก่ เป็ดเทศไก่บ้านนี่อย่างสิครับโอ้ยหลายเลยทางในเห็นไหม พี่โซนของสดครับ โซนไก่หมูเห็ดเป็ดไก่อยู่โซนนี้ เพิ่นติดราคาชัดเจนนะครับแม่ค้าเพิ่นแบบ โอ้ยพุ่นนะ ของสดไหม ไก่บ้านใหม่ๆสดๆมีไก่มีเป็ดครับ ส่วนของสดครับทางนี้ ร้านเนื้อหมูเนื้อไก่ บรรยากาศก็จะบ่ค่อยคึกคักเท่าช่วงเทศกาลเห็ดออกนะครับ ช่วงเห็ดออกเนี่ยอุ้ย หลายแห้งแถวนี้คนแบบแน่นเต็มเลย
เฮ็ดปวกไก่น้อย
อ๋อ
แล้วไปนั่งเก็บอยู่จนว่าหมดเลยเก็บแต่มาเด็ดขา
แล้วเฮ็ดเกลี้ยงเฮ็ดหล่อนดีเนาะ ซ้ำสิรูปได้แม่ละ
ล่างล่างแกง
ต้องใส่ความพยายามหน่อยจังหน่อยมันดอกหน่อยครับตัวนี้ แต่ว่ามันแซ่บเนาะแม่เนาะเอาไปหมกนี่แห้งหอม
แซ่บมันนัวหมกค่ะแซ่บ
หมกใส่ใบตองหอมๆเลยครับหมกใส่ใบตองสาดจังซี่ เห็ดปวกไก่น้อยครับ ถ้าบ่มันอีหลีอั่นบ่ได้เก็บเด้อครับ
รอขุดเองเด้อจ้าเด้อ
จิรอบ้านเฮาบ่แม่
รอบ้านเฮาแท้
โตกำลังใหญ่กำลังใส่เสื้อกั๊กเนาะครับ
กำลังใส่เสื้อกั๊กกำลังมัน
กำลังมันเลยซ้ำเนี่ย
50 บาท
เห็ดปวกไก่น้อย50 บาท จิรอก็คือกันเด้อครับ อู้บรรยากาศช่วงนี้ก็จะบ่คึกคักคือช่วงเห็ดออกครับช่วงเห็ดออกอุ้ยหลายแฮง ตลาดนี่ก็เป็นอีก
3-4 มื้อค่ะ
ประมาณนี้บ่แม่ประมาณ 3-4 มื้อมันก็ออกแม่นบ่
ออกแล้วยายแล้วเห็ดละโงก
อ๋อ มันกำลัง
ยายละโมงแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่นี่เต็มเพื่อ
โอ้แล้วมันก็จะออกยาวไปเลยบ่แม่ที่นี่
ออกพรรษา
ป๊าด
ออกพรรษา
ครับ จะออกไปถึงไอ้เข้าพรรษาออกพรรษา
สงกรานต์เนาะง่ายๆ
โอ้ยาวเลยเนาะครับที่นี่ป๊าด สะออน
ฤดูกาลหน้ามันแล้ว
ครับ แม่ละว่าอีกประมาณนี้ล่ะจัก 3-4 มื้อครับก็จะเริ่มมีเห็ดออกมาอีก เพราะว่าตอนนี้มันเบิดชุดแรกแล้วชุดสองนี่จะยาวเลยเนาะครับที่นี่
จ้า
เอาเดี๋ยวผมจังสิมาเลาะเบิ่งน้ำอีกว่าสิพามาเบิ่งเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกนั่นนะ
ละโงกพัดอันได้บ่หลายมื้อนี้เขาได้มาอยู่ครึ่ง
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่หลาย
มันกำลังจะเริ่มเนาะครับเนาะ
ไอ้ผู้ทุ่มมาจัดจานนะอีแม่ อีแม่นั่นเราได้หยังอีแม่เลย เห็นบ่ในเสื้อสีฟ้า
เป็นเห็ดไข่ครับเห็ดไข่กับเห็ดเผิ่ง
เห็ดไข่บ่
แม่นครับเห็ดไข่เห็ดเผิ่ง
เออเราได้เห็ดเผิ่งเห็ดไข่เห็ดเผิ่งไปออกก่อน
อ๋อ
เอาเห็ดเผิ่งขมนะลูก
ครับ
มาแล้วก็จังเห็ดละโงกนำหลัง
อีกบ่กี่มื้อเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันก็ออกอีกถ้าแดดดีๆนะครับมันจะออกผมว่า ช่วงนี้ฝนมันตกมันตกหลายมันก็บ่ค่อยมีเห็ดนะ ไป บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับช่วงนี้แม่เพิ่นว่าอีกจะประมาณ 3-4 มื้อเนาะ จะเป็นช่วงเห็ดละโงกอีกนะครับ เอานี่ล่ะพี่น้องครับ ตลาดสดเทศบาล นครสกลนครครับ ตลาดหรือว่าเพิ่นเอิ้นตลาดบายพาสนะครับ ที่ ส่วนมากแล้วเพิ่นจะเอิ้นตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นตลาดใหญ่ที่สุดครับตลาด ของป่าอาหารตามฤดูกาลของจังหวัดสกลนครครับ เอา สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ